ก็ดูเหมือนผมจะดราม่าชีวิตตัวเอง ก็สรุปกันง่ายๆก็คือว่าเจ้าตัวเว็บไซต์ gburan.com นั้น มีสโลแกนที่ว่า Geographic Business Unit for Running ครับ นั่นก็คือการปักหมุดธุรกิจให้กับคุณตามเส้นทางการวิ่งของเรานั่นเอง ผมก็ย่อๆมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเป้าหมายในการทำธุรกิจในเรื่องนี้หรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่ผมอยากจะเจาะนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของสินค้าสำหรับนักท่องเที่ยวเป็นสินค้าชิ้นเล็กๆนะครับ อย่างกิฟฟารีนตอนนี้ก็จะมีสินค้าแพ็กเกจเล็กๆนะครับ เพื่อเหมาะกับการอุปโภคบริโภคด้วยแล้วก็การเดินทางด้วย นั่นก็คือหัวใจสำคัญอย่างเช่น ยาสีฟันก็นะครับ เป็นกล่องเล็กขึ้นนะแต่ก่อนจะใช้กล่องใหญ่ๆ ครีมนะบำรุงผิวอย่างนี้เป็นต้น หลายสิ่งหลายอย่างก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในยามวิกฤตนี้ แล้วผมก็อยากจะแชร์ market ทางการตลาดก็คือใครที่มีสินค้า OTOP สินค้าที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นสบู่ เป็นยาสีฟัน เป็นยาสระผมนะครับ ของท้องถิ่นนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องใหญ่มากนะ ชิ้นเล็กๆผมอาจจะทำสิ่งเหล่านี้นะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวได้เลือกนะครับ อาจจะมาเที่ยวมาพักนะครับ อยู่ในโซนที่ไหนอย่างไรนะครับ สมมุติว่าอยู่ในโซนที่เขาอยู่ใกล้ๆที่พักเขา เขาอาจจะสั่งเสร็จปั๊บ เขาก็มาที่โปรไฟล์ของคุณ เลือกสินค้าในโปรไฟล์ของคุณ คุณก็สามารถนำส่งสินค้าให้เขาได้ง่ายขึ้น ได้ใกล้ขึ้น ซึ่งเขาอาจจะมาสอบถามผ่าน call center ก็คือ gburan.com call center ก็คือเจ้าตัว Line Official นะครับ เสร็จสรรพผมก็จะได้ตอบเข้าไปนู่นนี่นั่น ว่าเลือกสินค้าร้านไหนบ้างที่อยู่ในกลุ่มของพื้นที่ของคุณอย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้น่าจะดีครับ โดยเฉพาะระบบ AI ที่ผมกำลังมองอยู่ นั่นก็คือระบบการค้นหานะครับ จากพื้นที่พื้นถิ่นที่เขาอยู่นะครับ ให้รู้ว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างที่อยู่ใกล้กับเขาโปรไฟล์ไหนที่อยู่ใกล้กับเขามากที่สุด ตรงนี้ผมกำลังมองดูระบบ AI อยู่กำลังทดลองระบบอยู่ ซึ่งก็อาจจะใช้เทคนิคอื่นๆมาแทนก็ได้ เทคนิคหนึ่งก็คือเรื่องของ call center ผ่านนะครับ Office นะครับ ก็คือ Line Official นั่นเอง ซึ่งก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็อาจจะใช้ในเรื่องของตัวค้นหานะครับ เช่น พื้นที่พื้นถิ่น หมู่บ้าน ชื่อตำบลนะครับ ชื่ออำเภอนะครับ หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับสถานที่พักของเขานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการแชร์ market ด้วย สถานที่พักกับสินค้าในพื้นถิ่นนะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับ เป็นต้น พอเขาค้นหาแบบนี้แล้วก็น่าจะง่ายขึ้น โปรไฟล์ที่คุณฝากไว้เพียงแค่ 40 บาทนะครับ ในการ modify ตอนหนึ่งครั้งนะครับ ออกแบบเสร็จสรรพแล้วก็คือถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะฮะ 40 บาท ถ้ามีการแก้ไขปรับปรุงก็ครั้งละ 40 เนาะ เพราะว่าโปรไฟล์เนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไร สินค้าก็ลงครั้งเดียวจบนะครับ แต่ถ้าต้องการเพิ่มแก้ไขสินค้า ก็นั่นแหละครับ ครั้งละ 40 บาท ถ้าเกิดต้องการแก้ไขสินค้า ผมแนะนำนะครับ ไม่เกิน 10 สินค้านะ 10 ชิ้นนะ เกินจากนั้นผมไม่ไหวนะครับ เพราะว่าผมคงทำงานเกิน 1 ชั่วโมง เจ้า 40 บาทนี่คือค่าเฉลี่ย 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกินจากนั้นก็คงต้องคิดเป็นอีก 40 บาทเป็น 80 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือค่าเฉลี่ยในการที่จะทำโปรไฟล์ของคุณเฉลี่ยไปเลย 1 ชั่วโมง ช้าหรือเร็ว หรือว่าเสร็จก่อนไม่เสร็จก่อนเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมง ในการทำ1โปรไฟล์กับสินค้า 10 ชิ้นนะครับ ถ้าใครมีสินค้าเยอะแยะก็คงจะต้องคิดเป็นโปรเจกต์ไปนะครับ หรืออาจจะต้องแนะนำในเรื่องของการซื้อเว็บ hosting แล้วก็โดเมนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคอร์สในการที่จะต้องมีการฝึกอบรมให้กับพนักงานของคุณด้วย นี่ก็คือสิ่งที่แตกต่าง แต่กลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมมองก็คือเรื่องของสินค้ากีฬาออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ฟิตเนสต่างๆนะครับ อาหารเสริมเป็นต้นครับ